สวัสดีแฟนบอลชาวไทยทุกท่านครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องนะครับหลอติวบอลนะครับวันอาทิตย์นะครับที่ สิบสี่ นะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วครับพี่หลอก็ได้จัดกันมานะครับคัดกันมาแบบพิเศษแบบเน้นๆเลยนะครับถึง สี่ คู่กันเลยทีเดียวนะครับและสำหรับวันนี้นะครับก็จัดมานะครับที่เป็นบอลพรีเมียร์ลีกนะครับสองคู่นะครับบุนเดสลีกาเยอรมนีหนึ่งคู่นะครับและลาลิกาสเปนนะครับหนึ่งคู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่คู่แรกนะครับที่เป็นฟุตบอลนะครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับที่เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเจ้าบ้านนะครับซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านต้อนรับทางด้านนิวคาสเซิลนะครับสำหรับคู่นี้นะครับทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาสามทุ่มตรงนะครับส่วนทางด้านนะครับคู่ที่สองนะครับเป็นการพบกันครับระหว่างทางด้านนะครับปราสาทเรือนแก้วนะครับอย่างคริสตัลพาเลซนะครับเปิดบ้านนะครับต้อนรับอย่างทางด้านนะครับเรือใบแมนซิตี้นะครับที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาสามทุ่มนะครับสำหรับคู่ที่สามก็เป็นการพบกันครับระหว่างทางด้านนะครับเสือใต้นะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านไมนซ์ศูนย์ห้านะครับส่วนทางด้านคู่ที่สี่นะครับก็เป็นศึกฟุตบอลนะครับลาลิกาสเปนครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านครับอาราเบสนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับเรอัลมาดริดนะครับก็ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาตีสามนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูครับวิเคราะห์กันที่คู่แรกนะครับที่เป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านเจ้าบ้านนะครับซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านต้อนรับทางด้านนิวคาสเซิลครับที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาตีสามนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับในศึกฟุตบอลนะครับพรีเมียร์ลีกนะครับอังกฤษนะครับอันดับตารางคะแนนครับเป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับซันเดอร์แลนด์นะครับอยู่อันดับที่สิบนะครับของอันดับตารางคะแนนนะครับแข่งไปสิบห้านัดชนะหกเสมอห้าแพ้ไปสี่มีอยู่ยี่สิบสามคะแนนนะครับส่วนฝั่งของผู้มาเยือนอย่างทางด้านนิวคาสเซิลนะครับก็อยู่อันดับที่สิบสองของอันดับตารางคะแนนครับแข่งไปสิบห้านัดครับชนะหกนะครับเสมอสี่แพ้ไปห้านะครับมีอยู่ยี่สิบสองคะแนนครับก็ถือว่าครับอันดับตารางคะแนนนะครับก็ไม่ห่างกันสักเท่าไหร่นะครับสำหรับคู่นี้นะครับส่วนทางด้านนะครับตารางนะครับของคู่นี้นะเปิดมานะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับเรทของทั้งสองทีมนะครับจะแข็งตึงนะครับไปทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านนิวคาสเซิลนะครับและสำหรับนะครับหนึ่งคูณสองเรือตาผู้เสมอนะครับเปิดมาอยู่ที่ สามจุดศูนย์เก้า ครับเรทนะครับก็ให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านผู้มาเยือนอย่างนิวคาสเซิลเช่นเดียวกันนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับในห้านัดล่าสุดครับจะเป็นทางด้านนะครับซันเดอร์แลนด์ครับที่ทำได้ดีกว่านะครับเก็บชัยชนะนะครับไปได้สามนะครับเสมอหนึ่งนะครับพ่ายแพ้ไปหนึ่งนะครับและนัดล่าสุดเองนะครับก็เป็นทางด้านนะครับซันเดอร์แลนด์นะครับเปิดบ้านต้อนรับนะครับทางด้านนิวคาสเซิลนะก็ได้พ่ายแพ้นะครับให้กับทางด้านนิวคาสเซิลไปนะถึงสามประตูต่อศูนย์นะส่วนนะครับนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านนิวคาสเซิลที่เปิดบ้านต้อนรับนะครับอย่างทางด้านซันเดอร์แลนด์นะคู่นี้จบเกมก็เสมอกันไปนะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับในห้านัดล่าสุดนะครับก็จะเป็นครับทางด้านซันเดอร์แลนด์ที่ทำได้ดีกว่านะครับแต่ก็ตั้งแต่นะครับปีนะครับสองพันสิบสี่นะถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ถือว่านะครับสถิติตรงนี้ก็ไม่นานสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่นะครับฟอร์มการเล่นนะครับของทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับซันเดอร์แลนด์นะครับในสิบนัดล่าสุดนะครับตรงนี้ก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีนะครับเก็บชัยชนะได้สี่นะครับเสมอสามนะครับพ่ายแพ้ไปสามนะครับและนัดล่าสุดเองนะครับก็เป็นทางด้านซันเดอร์แลนด์นะครับบุกไปเยือนทางด้านนะครับแมนซิตี้นะครับก็ได้พ่ายแพ้ให้กับแมนซิตี้ไปนะครับถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนนัดรองลงมานะครับก็เป็นทางด้านนะครับซันเดอร์แลนด์นะครับบุกไปเยือนนะครับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับก็เสมอกับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แต่ก่อนหน้านี้นะครับซันเดอร์แลนด์นะครับได้เปิดบ้านต้อนรับทางด้านบอร์นมัธครับก็ได้เฉือนชนะมานะครับที่สามประตูต่อสองนะครับก็ถือว่านะครับโดยรวมๆสิบนัดนะครับล่าสุดของทางด้านซันเดอร์แลนด์ก็ยังดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับนะครับฟอร์มการเล่นนะครับส่วนทางด้านนะครับฟอร์มการเล่นนะครับของผู้มาเยือนนะครับในสิบนัดล่าสุดครับอย่างทางด้านนิวคาสเซิลนะครับก็ถือว่านะครับใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับก็เก็บชัยชนะนะครับไปได้ห้านะครับเสมอสองนะครับพ่ายแพ้ไปสามนะครับโดยนัดล่าสุดนะเป็นทางด้านนิวคาสเซิลบุกไปเยือนนะครับอย่างทางด้านนะครับลิเวอร์คูเซ่นนะครับก็ได้เสมอกับทางด้านลิเวอร์คูเซ่นมานะครับที่สองประตูต่อสองนะครับส่วนนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านต้อนรับนะครับอย่างทางด้านเบิร์นลีย์นะครับก็ได้เฉือนชนะมานะครับที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับและก่อนหน้านี้นะครับนิวคาสเซิลนะครับก็ได้เปิดบ้านต้อนรับทางด้านท็อตแนมสเปอร์นะครับก็เสมอกับทางด้านท็อตแนมสเปอร์นะครับที่สองประตูต่อสองนะครับก็ถือว่านะครับฟอร์มการเล่นของทางด้านนิวคาสเซิลในสิบนัดล่าสุดก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับแต่อาจจะไม่ดีมากนะครับก็ถือว่านะครับพอใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับนะครับฟอร์มการเล่นในสิบนัดล่าสุดของทางด้านนิวคาสเซิลนะครับสำหรับนะครับผู้เล่นนะครับคาดว่านะครับที่จะไม่ได้ลงนะครับในค่ำคืนนี้นะครับอย่างทางด้านนะครับซันเดอร์แลนด์นะครับเจ้าบ้านนะครับก็มีเพียงแค่สามคนเท่านั้นครับก็คือนะครับอลิเช่นะครับดิวอาร่านะครับและคนสุดท้ายเป็นทางด้านครับโอเนียนนะครับส่วนทางด้านนะครับผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะไม่ได้ลงนะครับของทางด้านฝั่งผู้มาเยือนอย่างนิวคาสเซิลนะครับก็มีเพียงนะครับสี่คนครับก็จะเป็นทางด้านนะครับบอทแมนนะครับครับนะครับ โอซูรานะครับและคนสุดท้ายเป็นทางด้านนะครับชิปเปียนะครับและทางด้านนะครับ line up นะครับสิบเอ็ดตัวจริงนะครับของทั้งสองทีมนี้นะครับระหว่างซันเดอร์แลนด์กับทางด้านนิวคาสเซิลนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทีมเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านซันเดอร์แลนด์นะครับก็จัดมาในระบบนะครับห้า สี่ หนึ่งนะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูนะเป็นทางด้านโรบนะครับที่ยืนเฝ้าเสานะส่วนเซนเตอร์คู่วันนี้ก็เป็นทางด้านครับอันเดอร์เลเต้นะครับที่ยืนคู่กับบัลลานนะครับและหน้าเป้าในวันนี้นะก็เป็นทางด้านครับอิชิดอนครับที่ยืนค้ำหน้าเป้าให้กับทางด้านนะครับซันเดอร์แลนด์นะครับส่วนฝั่งของผู้มาเยือนอย่างนิวคาสเซิลนะครับก็จัดมาในระบบ สี่ สาม สามครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านนะครับลัมเดลนะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับและเซนเตอร์คู่วันนี้ก็เป็นทางด้านเทียวที่ยืนคู่กับเผานะครับส่วนนะครับสามตัวบนวันนี้ครับก็เป็นทางด้านครับเอลังกานะครับที่ยืนนะครับปีกขวาปีกซ้ายก็เป็นทางด้านกอร์ดอนนะครับและหน้าเป้าในวันนี้ก็เป็นทางด้านครับวันเตมาเด้นะครับที่ยืนค้ำหน้าเป้านับให้กับทางด้านนะครับนิวคาสเซิลนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับจากสถิติการพบเจอกันนะครับและฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนี้นะสถิติการพบเจอกันนะครับจะเป็นนะครับทางด้านนะครับซันเดอร์แลนด์นะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนี้นะครับก็จะเป็นนะครับทางด้านนะครับนิวคาสเซิลนะครับที่ทำได้ดีกว่าเพียงแค่นิดหน่อยนะครับและวันนี้เองนะครับตลาดนะครับที่เปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ rate แข็งตึงนะครับเป็นทางด้านผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านนิวคาสเซิลนะครับและหนึ่งคูณสองหรือว่าอัตรานะครับผู้เสมอนะที่เปิดมาอยู่ที่ สามจุดศูนย์เก้า นะครับก็ให้แข็งตึงนะครับเป็นทางด้านผู้มาเยือนอย่างนิวคาสเซิลเช่นเดียวกันนะครับและสำหรับนะครับค่ำคืนนี้นะครับเป็นทางด้านนะครับผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านนิวคาสเซิลนะครับที่ตั้งกำแพงมานะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับและค่ำคืนนี้นะครับเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์นะครับที่อยู่หลังกำแพงนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับพี่หลอคิดว่านะครับไม่สามารถนะครับที่จะข้ามผ่านกำแพงนะครับ ศูนย์จุดสองห้า ตรงนี้ไปได้นะครับแต่จะเป็นครับผู้มาเยือนนะครับอย่างนิวคาสเซิลแทนนะครับที่ข้ามผ่านกำแพงตรงนี้ไปได้นะครับ และค่ำคืนนี้นะครับจบ เก้าสิบ นาทีนะครับเป็นทางด้านนะครับผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านนิวคาสเซิลนะที่เก็บสามแต้มไปได้นะครับและยังทำประตูนะครับอย่างทางด้านซันเดอร์แลนด์ได้นะครับที่ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางด้านนะครับคู่ที่สองนะครับก็เป็นศึกฟุตบอลนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านครับปราสาทเรือนแก้วนะครับอย่างคริสตัลพาเลซนะครับเปิดบ้านนะครับต้อนรับทางด้านนะครับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาสามทุ่มนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่นะครับพระเอกของเรานะครับบทสรุปนะครับของคู่นี้นะครับจะอยู่ที่บ้านหลังคาเขียวของพี่หลอนะครับหากท่านพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดนะสนใจบทสรุปคู่นี้ก็สามารถนะครับตามกันเข้ามาได้เลยที่ลายน้ำที่วิ่งอยู่บนหน้าจอของพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านครับแล้วก็ยังมีนะครับกิจกรรมท้าทายผลสกอร์นะสำหรับคู่นี้ด้วยนะครับระหว่างคริสตัลพาเลซกับทางด้านแมนซิตี้นะครับว่าจะจบสกอร์ที่เท่าไหร่นะครับหากพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากเข้าร่วมสนุกหรืออยากเข้าร่วมทายกิจกรรมผลสกอร์คู่นี้ก็สามารถนะครับคอมเมนต์นะครับที่ใต้ช่อง YouTube นะครับแล้วก็แคปคำตอบรับส่งคำตอบมาที่บ้านหลังคาเขียวนะครับของหลอติวบอลกันได้เลยนะก็ที่ แอท พี แอล นะครับหนึ่งหกเก้านะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คู่ต่อไปกันนะครับและสำหรับคู่ต่อไปนะครับก็เป็นศึกฟุตบอลครับบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านนะครับเสือใต้นะครับอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับไมน์ศูนย์ห้านะครับก็ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับทางด้านตลาดนะครับเปิดมานะครับอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับเรทนะครับให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านครับเจ้าบ้านนะครับอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับแต่ก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับแต่ทางด้านครับหนึ่งคูณสองหรืออัตราผู้เสมอนะครับที่เปิดมาอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับเรทก็ให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านครับเจ้าบ้านอย่างมากเลยทีเดียวนะครับก็อยู่ที่ครับหนึ่งต่อสิบสามก็เลยทีเดียวสำหรับเรทนะครับและส่วนทางด้านนะครับอันดับตารางคะแนนนะครับในศึกฟุตบอลครับบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับก็เป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านครับอย่างเสือใต้ครับบาเยิร์นมิวนิกครับอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับของอันดับตารางคะแนนเลยนะครับก็มีแข่งไป สิบสาม นัดนะครับชนะ สิบสองนะครับเสมอไปหนึ่งนะครับและไม่พ่ายแพ้เลยนะครับก็มีอยู่นะครับสามสิบเจ็ดคะแนนนะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านนะครับไมน์ศูนย์ห้านะครับก็อยู่อันดับนะครับที่ สิบแปดนะครับของอันดับตารางคะแนนนะครับก็แข่งไป สิบสาม นัดนะครับชนะหนึ่งนะครับเสมอสามนะครับพ่ายแพ้นะครับไปถึง เก้า กันเลยทีเดียวมีอยู่ หก คะแนนเท่านั้นเองนะครับและทางด้านนะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับใน ห้า นัดล่าสุดนะครับของทั้งสองทีมนี้นะครับจะเป็นทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่เก็บชัยชนะไปได้สี่นะครับและพ่ายแพ้ให้กับทางด้านไมน์ศูนย์ห้าไปเพียงแค่ครั้งเดียวเองนะครับและนัดล่าสุดเองนะครับเป็นทางด้านครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่เปิดบ้านต้อนรับทางด้านไมน์ศูนย์ห้านะครับก็ถล่มนะครับทางด้านไมน์ศูนย์ห้าไปนะครับถึงสามประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวนะครับส่วนนะครับนัดรองลงมานะครับก็เป็นปีนะสองพันยี่สิบสี่นะครับก็เมื่อปีที่แล้วนะครับก็เป็นทางด้านครับไมน์ศูนย์ห้าเปิดบ้านต้อนรับทางด้านอย่าง บาเยิร์นมิวนิกนะครับคู่นี้จบเกมนะครับไมน์ศูนย์ห้าก็เฉือนชนะไปนะครับที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับแต่โดยรวมๆนะครับ Head to Head ในการพบปะกันใน ห้า นัดล่าสุดกลับเป็นนะครับทางด้านครับเจ้าบ้านนะครับอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่ทำได้ดีกว่ามากกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทางด้านนะครับฟอร์มการเล่นนะครับใน สิบ นัดนะครับล่าสุดของทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ถือว่านะครับยอดเยี่ยม very good เลยนะครับใน สิบ นัดนะครับเก็บชัยชนะไปได้แปดนะครับเสมอหนึ่งนะครับพ่ายแพ้ไปหนึ่งนะครับและนัดล่าสุดเองนะครับเป็นทางด้านนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเปิดบ้านต้อนรับนะอย่างสปอร์ติ้งนะครับก็เอาชนะมานะครับที่ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับและนัดรองลงมานะครับก็เป็นทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับบุกไปเยือนทางด้านสตุตการ์ดนะครับก็ถล่มนะครับสตุตการ์ดไปถึง ห้า ประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นทางด้านนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับบุกไปเยือนทางด้านนะครับยูเนียนเบอร์ลินนะครับก็เฉือนเอาชนะมานะครับที่ สาม ประตูต่อสองนะครับและโดยรวมๆสิบนัดล่าสุดของทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะครับส่วนนะครับฟากฝั่งนะครับของผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านนะครับไมล์ศูนย์ห้านะครับฟอร์มการเล่นนะครับในสิบนัดล่าสุดก็ถือว่าย่ำแย่กันเลยทีเดียวนะครับเก็บชัยชนะนะครับได้เพียงแค่หนึ่งเองนะครับพ่ายแพ้นะครับไปถึง หก นัดกันเลยทีเดียวนะครับและเสมอนะครับไปสองครับและนัดล่าสุดเองนะครับเป็นทางด้านไมล์ศูนย์ห้านะครับบุกไปเยือนนะครับอย่างทางด้านนะครับเลดพอร์ตนานนะครับคู่นี้นะครับจบเกมนะครับก็ได้เสมอกันนะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนนะครับนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านไมล์ศูนย์ห้านะเปิดบ้านนะครับต้อนรับนะครับอย่างทางด้านนะครับมุนเช่นกัดบักนะครับก็ได้พ่ายแพ้ให้กับทางด้านมุนเช่นกัดบักไปนะครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์และก่อนหน้านี้อีกนะครับก็บุกไปเยือนนะครับทางด้านอย่างไฟบุกนะครับก็โดนไฟบุกนะครับถล่มมานะครับที่สี่ประตูต่อศูนย์นะครับและฟอร์มการเล่นของทางด้านนะครับไมล์ศูนย์ห้าในสิบนัดล่าสุดนะครับก็ถือว่านะครับใช้ไม่ได้เลยนะครับก็ย่ำแย่เลยนะครับสำหรับนะครับฟอร์มการเล่นนะครับของทางด้านไมล์ศูนย์ห้านะครับและสำหรับนะครับผู้เล่นนะครับคาดว่านะครับที่จะไม่ได้ลงเล่นนะครับในค่ำคืนนี้นะครับอย่างทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็มีเพียงนะครับแค่สองท่านเองเท่านั้นนะครับก็จะเป็นนะครับทางด้านครับดีแอสนะครับกับมูเซร่าครับส่วนฝั่งนะครับของผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านไมล์ศูนย์ห้านะครับก็จะมีนะครับทางด้านดาซีนะครับด่านนะครับโคนะครับมาเวนเน่นะครับเนเบลนะครับและคนสุดท้ายเป็นทางด้านนะครับเซนเนอร์นะครับก็จะเห็นว่านะครับผู้เล่นนะครับคาดว่าที่จะไม่ได้ลงนะครับในค่ำคืนนี้จะเป็นนะครับฝั่งของผู้มาเยือนอย่างทางด้านไมล์ศูนย์ห้านะครับที่มีมากกว่านะครับทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็จะเห็นเห็นกันเลยนะครับระหว่างนะครับทางด้านนะครับฟอร์มการเล่นนะครับและนักเตะนะครับคาดว่าที่จะไม่ได้ลงส่วนทางด้านตลาดนะครับก็เปิดมานะครับให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านนะครับอย่างเจ้าบ้านนะครับก็ถือว่านะครับเจ้าบ้านนะครับอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับได้เปรียบอย่างเห็นเห็นกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่นะครับ line up นะครับสิบเอ็ดตัวจริงนะครับของผู้เล่นของทั้งสองทีมนี้นะครับอย่างทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างบาเยิร์นมิวนิกก็จัดมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูรับเป็นทางด้านนะครับนอยเออร์นะครับที่ยืนเฝ้าเสานะส่วนนะครับเซนเตอร์คู่นี้ก็เป็นทางด้านทานะที่ยืนคู่กับอุปาเมกาโน่นะครับและสามตัวบนวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านนะครับกานาบรีนะครับที่ยืนตำแหน่งนะครับปีกซ้ายส่วนปีกขวาก็เป็นทางด้านโอลิเช่นะครับและกลางรุกในวันนี้ก็เป็นทางด้านนะครับคลาวนะครับส่วนนะครับหน้าเป้าในวันนี้นะครับที่ขาดไม่ได้นะครับเป็นทางด้านนะครับเฮอริเคนนะครับที่ยืนค้ำหน้าเป้าให้กับทางด้านนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับส่วนฟากฝั่งนะครับของผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านไมล์ศูนย์ห้านะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับสาม สี่ สามนะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูนะครับเป็นทางด้านแบทนะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนสามตัวท้ายวันนี้ก็เป็นทางด้านครับดาคอสตานะครับที่ยืนนะครับแบ็คขวานะครับแบ็คซ้ายก็เป็นทางด้านไลท์นะครับและเซนเตอร์ตัวสุดท้ายวันนี้นะครับเป็นทางด้านฮันเซโอเซนนะครับที่ยืนนะครับและสามตัวบนวันนี้นะครับเป็นทางด้านครับบ๊อบเซียนครับที่ยืนตำแหน่งนะครับปีกขวาส่วนปีกซ้ายก็เป็นทางด้านฮอลบักนะครับและหน้าเป้าในวันนี้ก็เป็นทางด้านไวเปอร์นะครับที่ยืนค้ำหน้าเป้าให้กับทางด้านนะครับหมายศูนย์ห้านะครับและสำหรับคู่นี้นะครับจากสถิติการพบเจอกันนะครับและฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนี้นะสถิติการพบเจอกันนะครับก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านครับบาเยิร์นมิวนิกที่ทำได้ดีกว่ามากนะครับและส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนี้ครับก็ดูดีนะครับเป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกครับอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับส่วนสำหรับนะครับ ทางด้านนะครับตารางนะครับก็เปิดมาอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า นะครับ ขออภัยครับ สองจุดเจ็ดห้า นะครับเรทนะครับให้แข่งตึงนะครับไปทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับอย่างบาเยิร์นมิวนิกเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองครับแต่ทางด้านนะครับหนึ่งคูณสองหรือว่าอัตราผู้เสมอนะครับที่เปิดมาอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ครับเรทนะครับจะแข็งตึงไปทางด้านนะครับเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า นะครับก็ถือว่านะครับหนึ่งนะครับต่อ สิบสาม กันเลยทีเดียวนะสำหรับเรทของทั้งสองทีมนี้นะครับและค่ำคืนนี้นะครับพี่หลอคิดว่านะครับจบเกมนะครับเก้าสิบนาทีนะครับเป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านที่เก็บสามแต้มไปได้นะครับและยังถล่มนะครับอย่างทางด้านไมล์ศูนย์ห้าไปได้นะครับถึงนะครับสี่ประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้นะครับส่วนทางด้านนะครับคู่ที่สี่คู่สุดท้ายนะครับท้ายที่สุดนะครับก็เป็นศึกฟุตบอลนะครับลาลีกาสเปนนะครับก็เป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านนะครับเจ้าบ้านอาราเบสเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเรอัลมาดริดนะครับก็ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาตีสามนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับอันดับตารางคะแนนนะครับในศึกฟุตบอลนะครับลาลีกาสเปนนะครับก็จะเป็นนะครับทางด้านนะครับผู้มาเยือนอย่างทางด้านนะครับเรอัลมาดริดนะครับอยู่อันดับที่สองนะครับของอันดับตารางคะแนนนะครับแข่งไปสิบหกนัดนะครับชนะสิบเอ็ดนะครับเสมอสามพ่ายแพ้ไปสองมีอยู่สามสิบหกคะแนนนะครับส่วนฝ้าฝั่งนะครับของ เจ้าบ้านนะครับก็ทางด้านอาราเบสครับก็อยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับของอันดับตารางคะแนนนะครับแข่งไปสิบห้านัดนะครับชนะห้านะครับเสมอสามแพ้ไปเจ็ดครับมีอยู่สิบแปดคะแนนเท่านั้นเองนะครับและคู่นี้นะครับทางด้านตลาดนะครับมองมานะครับเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ครับเรนะครับแข็งตึงนะครับไปทางด้านนะครับเจ้าบ้านอย่างทางด้านอาราเบสนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับส่วนทางด้านนะครับหนึ่งคูณสองรัตตาผู้เสมอเปิดมาอยู่ที่ สามจุดหกสี่ นะครับเลทก็ให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านนะครับเรอัลมาดริดนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสาม นะครับและสำหรับคู่นี้นะครับทางด้านนะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับในห้านัดล่าสุดนะครับจะเป็นนะครับทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านเรอัลมาดริดนะครับเก็บชัยชนะนะครับไปได้ถึงห้านัดรวดกันเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับนะครับเรอัลมาดริดนะครับและนัดล่าสุดเองนะครับเป็นทางด้านเรอัลมาดริดนะครับบุกไปเยือนนะครับทางด้านอาราเบนะครับจบเกมนะครับเรอัลมาดริดก็เฉือนชนะมาครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนนัดรองลงมาก็เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็เป็นทางด้านครับเรอัลมาดริดนะครับเปิดบ้านนะครับต้อนรับนะครับทางด้านอาราเบนะครับก็ได้เฉือนชนะมาครับที่สามประตูต่อสองนะครับแต่ก็ถือว่านะครับ Head to Head ในการพบปะกันนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ถึงปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับก็จะเป็นทางด้านนะครับผู้มาเยือนอย่างเรอัลมาดริดนะครับที่ทำได้ดีกว่ามากกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่นะครับฟอร์มการเล่นนะครับในสิบนัดนะครับล่าสุดนะครับของทางด้านเจ้าบ้านนะครับอาราเบนะครับก็ถือว่านะครับอยู่ที่ครึ่งกลางนะครับก็เก็บชัยชนะนะครับไปได้ห้านะครับเสมอหนึ่งนะครับพ่ายแพ้นะครับไปสี่นะครับและนัดล่าสุดเองนะครับเป็นทางด้านอาราเบนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับเรอัลโซเซดานะครับก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอาราเบที่เฉือนชนะมานะครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนนะครับนัดรองลงมานะครับก็เป็นทางด้านอาราเบนะครับบุกไปเยือนนะครับทางด้านนะครับโปรตุเกสนะครับก็จบเกมนะครับเป็นทางด้านอาราเบนะครับถล่มไปนะครับถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับและก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นทางด้านอาราเบนะครับที่บุกไปเยือนทางด้านนะครับ เอฟ ซี บาร์เซโลนาก็พ่ายแพ้ให้กับทางด้าน เอฟ ซี บาร์เซโลนาไปนะครับถึงสามประตูต่อหนึ่งนะครับและฟอร์มการเล่นนะครับในสิบนัดนะครับล่าสุดของทางด้านอาราเบนะครับก็ถือว่านะครับยังพอใช้ได้อยู่นะครับก็ถือว่านะครับไม่ขาดไม่เกินนะครับ เกินไปนะครับส่วนนะครับฝากฟังนะครับฟอร์มการเล่นนะครับในสิบนัดล่าสุดของผู้มาเยือนนะครับอย่างเรอัลมาดริดนะครับก็ถือว่านะครับเกือบดูดีนะครับแต่ก็ยังไม่ดูดีนะครับก็เก็บชัยชนะได้เพียงแค่สี่นะครับเสมอไปสามนะครับพ่ายแพ้นะครับไปสามนะครับและนัดล่าสุดเองนะครับเป็นทางด้านเรอัลมาดริดนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ได้พ่ายแพ้ให้กับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่สองประตูต่อหนึ่งนะส่วนนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านนะครับเรอัลมาดริดนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเชลตาบิโก้นะครับก็ได้พ่ายแพ้นะครับให้กับทางด้านนะครับเชลตาบิโก้นะครับไปถึงสองประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวนะครับและนัดก่อนหน้านี้อีกนะครับก็เป็นทางด้านนะครับเรอัลมาดริดนะครับบุกไปเยือนนะครับทางด้านนะแอตเลติกบิลบาโนะครับก็ได้เอาชนะมาที่สามประตูต่อศูนย์นะครับแต่ก็จะเห็นว่านะครับในสิบนัดครับล่าสุดของทางด้านเรอัลมาดริดก็ยังถือว่ายังดูไม่ค่อยดีนะครับเพราะจากเกมนะครับการที่พบกับทางด้านนะครับเชลตาบิโก้นะครับเหมือนเห็นว่านะครับทางด้านนะครับ เรอัลมาดริดเองนะครับก็เล่นเกมนะครับในที่อาการนะครับที่หัวร้อนนะครับสำหรับนะครับในเกมแข่งขันนะครับในครั้งนั้นนะครับส่วนสำหรับนะครับนักเตะนะครับคาดว่าที่จะไม่ได้ลงเล่นนะครับในค่ำคืนนี้นะครับอย่างทีมเจ้าบ้านนะครับอาราเบสก็มีเพียงแค่คนเดียวนะครับก็เป็นทางด้านครับกาเซสนะครับส่วนฝั่งของผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านนะครับเรอัลมาดริดนะครับก็จะมีทางด้านอาราบานะครับอเล็กซานเดอร์นะครับคามาวิงกานะครับคาวาฮานนะครับเอเตอร์มิลิโอนะครับ เอนดิกนะครับคาเรลลาสนะครับกาเซียนะครับและคนสุดท้ายเป็นทางด้านครับเมนดี้นะครับก็จะเห็นว่านะครับผู้เล่นคาดว่าที่จะไม่ได้ลงของทางด้านครับผู้มาเยือนอย่างเรอัลมาดริดนะครับก็จะมีมากกว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านอาราเบสนะครับแต่เราก็ต้องมาดูกันครับสำหรับนะครับในค่ำคืนนี้นะครับว่าทางด้านเรอัลมาดริดนะครับว่าจะจัดตัวผู้เล่นมาอย่างไงครับเดี๋ยวเราไปดูกันทางด้าน line up กันนะครับและทางด้านนะครับ line up นะครับสิบเอ็ดตัวจริงนะครับของผู้เล่นของทั้งสองทีมนี้นะครับอย่างทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างอาราเบสนะครับก็จัดมาในระบบนะครับ สี่ สี่ สอง นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูนะครับเป็นทางด้านนะครับ อย่างซิเวล่านะครับที่ยืนเฝ้าเสานะส่วนนะครับเซนเตอร์คู่วันนี้นะครับเป็นทางด้านนะครับปาเชโก้นะครับที่ยืนคู่กับนะครับ เทนาเกลียนะครับส่วนสองตัวบนนะครับหน้าเป้าในวันนี้นะครับที่ยืนค้ำนะครับเป็นทางด้านบอยนะครับที่ยืนคู่กับมาร์ติเนสนะครับและฝั่งฝั่งนะครับของผู้มาเยือนอย่างทางด้านเรอัลมาดริดนะครับก็จัดมาในระบบนะครับ สี่ สาม สาม นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูนะครับเป็นทางด้านคูตัวนะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนเซนเตอร์คู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านนะครับ อาเซนซิโอนะครับที่ยืนคู่กับนะครับฮุยเซนครับและสามตัวบนวันนี้เป็นทางด้านนะครับโรดริโก้นะครับที่ยืนตำแหน่งปีกขวาและปีกซ้ายเป็นทางด้านครับวินิเซียสจูเนียร์นะครับส่วนนะครับหน้าเป้าในวันนี้นะครับเป็นทางด้านครับคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับที่ยืนค้ำหน้าเป้าให้กับทางด้านนะครับเรอัลมาดริดนะครับก็ต้องมาวัดผลกันนะครับในค่ำคืนนี้นะครับถึงแม้นะครับผู้เล่นนะครับคาดว่าที่จะไม่ได้ลงเล่นนะครับของทางด้านครับเรอัลมาดริดนะครับจะมีมากกว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาราเบสนะครับแต่ผู้เล่นหลักสำคัญนะครับของทางด้านเรอัลมาดริดนะครับก็ถือว่ายังคงที่คงวาอยู่นะครับและสำหรับคู่นี้นะครับจากสถิติการพบเจอกันนะครับและฟอร์มการเล่นนะครับของทั้งสองทีมนี้นะครับสถิติการพบเจอกันนะครับจะเป็นทางด้านนะครับผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านเรอัลมาดริดนะที่ทำได้ดีกว่ามากกันเลยทีเดียวนะครับก็ยอดเยี่ยม very good เลยนะครับส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นนะครับของทั้งสองทีมนี้นะจะเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านอาราเบนะครับถ้า ที่ดูดีนะครับกว่าทางด้านเรอัลมาดริดนะครับเพียงแค่เล็กน้อยเองเท่านั้นนะครับและทางด้านตลาดเองนะครับก็เปิดมานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ครับเลทนะครับก็ให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านนะครับเจ้าบ้านอย่างทางด้านอาราเบสนะครับแต่ทางด้านนะครับหนึ่งคูณสองหรืออัตราภูเสเบอร์นะครับที่เปิดมาอยู่ที่ สามจุดหกหนึ่ง นะครับเลทของทั้งสองทีมนี้นะครับจะแข็งตึงนะครับไปทางด้านนะครับผู้มาเยือนนะครับสมากกว่านะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสาม นะครับและพี่หลอนะครับคิดว่านะครับค่ำคืนนี้นะครับจบเกมนะครับเป็นทางด้านผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านนะครับเรอัลมาดริดนะครับที่เก็บสามแต้มไปได้นะครับและยังทำประตูนะครับอย่างทางด้านอาราเบสไปนะครับที่สองประตูต่อศูนย์นะครับถึงแม้นะครับฟอร์มการเล่นนะครับจะดูด้อยกว่าทางด้านเจ้าบ้านอาราเบสนะครับและตัวผู้เล่นคาดว่าที่จะไม่ได้ลงครับก็มีมากกว่าทางด้านเจ้าบ้านอาราเบสก็จริงนะครับแต่ทางด้านนะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับจะเป็นทางด้านนะครับเรอัลมาดริดนะที่ทำได้ดีกว่านะครับและภาษีนะครับตัวนักเตะของทางด้านเรอัลมาดริดนะครับก็ดูดีกว่ามากกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้นะครับและหากพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่คิดเห็นอย่างไรนะครับตัวนี้นะครับก็สามารถนะครับคอมเมนต์นะครับที่ใต้ช่อง YouTube กันเข้ามาได้เลยนะครับและยังไม่พอนะครับพี่ล้อนะครับก็ฝากหน่อยนะครับกิจกรรมนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับที่เป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านนะครับปราสาทเรือนแก้วอย่างคริสตัลพาเลซนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับก็เป็นกิจกรรมท้าทายผลสกอร์คู่นี้นะครับหากพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากเข้าร่วมสนุกหรืออยากเข้าร่วมทายกิจกรรมผลสกอร์คู่นี้ก็สามารถนะครับคอมเมนต์ที่ใต้ช่อง YouTube นะครับแล้วก็แคปคำตอบนะครับส่งคำตอบมาที่บ้านราคาเขียวกันได้เลยนะครับตามลายน้ำนะครับที่วิ่งนะครับอยู่บนหน้าจอของพี่ๆท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ยังไม่พอนะครับสำหรับคู่นี้นะที่เป็นคู่พระเอกนะครับก็บทสรุปนะครับจะอยู่ที่บ้านราคาเขียวของพี่หล่อด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับแอดกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับนะครับบทสรุปนะก็ที่ แอท พี แอล นะครับหนึ่งหกเก้านะครับและสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับผู้รับชมทุกท่านนะครับที่รับฟังนะครับจนจบคลิปนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปนะครับพี่หล่อนะครับก็ฝากนะครับกดไลค์กด subscribe นะครับหรือกดกระดิ่งนะครับเพื่อเปิดการแจ้งเตือนนะครับในการฟังคลิปวิเคราะห์ของหลอติวบอลนะครับในวันถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่หลอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็กราบสวีดัสสวัสดีครับ